โอ้ยล่าสุดคุณนกพงศกรเนี่ยเรียกว่าจิตตกเลยนะฮะโดนโรคจิตครับแอบถ่ายนะฮะในปั๊มน้ำมันครับ ถามเอาหัวร้อนไม่น้อยเลยนะครับเมื่อพระเอกหมอลำอย่างคุณนกพงศกรครับถูกไอ้โรคจิตนี่นะครับไปแอบถ่ายในห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นโดยคุณนกพงศกรเนี่ยนะครับมีการไลฟ์นะครับเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเจ้าตัวนี่นะฮะแวะที่จุดพักรถวงบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในขอนแก่นก่อนที่จะเดินทางเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับเอ๊ะในระหว่างทำธุระเจ้าตัวเนี่ยได้ถูกแอบถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือจากห้องข้างๆครับเจ้าตัวยังบอกอีกว่ารู้สึกตกใจนะฮะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับโอ้โหนี่ถือเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเจ้าตัวพยายามวิ่งตามผู้ก่อเหตุนะครับแต่ก็ไม่พบตัวครับเจ้าตัวยอมรับนะว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้จิตตกมากๆฮะเบื้องต้นก็ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจเรียบร้อยนะครับอ้าวใครเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่โดนรถจงรถจิตทำแบบนี้บ้างก็เม้นต์กันได้นะฮะหรือแจ้งเบาะแสได้นะฮะอย่าลืมฮะกดหัวใจกดติดตามให้เฮียด้วยครับ
บอกไปเลยว่าทาย